เราทำถูกแล้วที่ตัดสินใจออกมาจากงาน อย่าคิดมากเลยนะ
เราตัดสินใจถูกแล้วใช่ไหม
เราทำเพื่อลูก แล้วก็ทำเพื่อชีวิตของเราสองคนนะ เราลาออกมาแบบนี้ตัวเองจะไปหาหมอเมื่อไหร่ก็ได้ แถมมีเวลาเป็นอิสระด้วย
ถ้าเราไม่ได้ทำงานประจำแล้ว แล้วเราจะทำอะไรกันดีล่ะ เงินเก็บก็มีอยู่ก้อนเดียวด้วย
ค้าขายไงล่ะ เพื่อนเราก็อยู่แถวนี้เดี๋ยวค่อยหาลู่ทางเอา มาสู้ไปด้วยกันนะเพื่อเจ้าตัวน้อย
อืม
พวกเธออยากค้าขายเหรอ ฉันพอรู้จักที่เช่าขายของอยู่นะ สนใจหรือเปล่าล่ะ
สนใจสิ
พาเราไปหน่อยนะไมค์
ได้อยู่แล้วเพื่อน เดี๋ยวฉันพาไป
สภาพแบบนี้มีเงินจ่ายค่าเช่าฉันเหรอ
มีอยู่แล้วครับ
ใช่ค่ะ ให้พวกเราเช่าที่เถอะนะคะ
ถ้าฉันให้พวกเธอเช่าสุ่มสี่สุ่มห้าแล้วพวกเธอเบี้ยวฉัน ฉันจะทำยังไงล่ะ
คุณบีม สองคนนี้เป็นคนขยันทำมาหากิน ไม่ต้องกลัวไม่ได้ค่าเช่าที่หรอกค่ะ
ถ้าเราทำสัญญาเช่าระยะยาวกับสองคนนี้ เราก็จะได้กำไรนี่นา โอเค ฉันให้พวกเธอเช่าก็ได้ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ที่นี่ทำเลดี ค่าเช่าคงแพงหน่อยนะ ฉันคิด10,000
เดือนละหมื่นเลยเหรอคะ
สัญญาระยะยาวนะ ถ้าไม่เอาก็ไปหาที่อื่น
ตกลงครับ มาทำสัญญากันได้เลย
โอเค ตามมา
เราต้องเริ่มต้นได้ดีแน่ๆตัวเอง
อืม
ขอบใจนะ
ของคุณบีมได้แล้วนะคะ
เท่าไหร่
50 บาทค่ะ
แปะไว้ก่อนนะหักลบกับค่าเช่าที่ก็ได้ นี่ขนาดพวกเธอขายถูกแล้วนะเนี่ย ลูกค้ายังน้อยเลยอะ แบบนี้จะเจ๊งไหมนะ
ไม่เป็นไรนะตัวเอง ค้าขายมันก็ต้องมีขาดทุนเป็นเรื่องธรรมดา
อืม โอ้ ไม่ร้องนะลูกนะ เดี๋ยวก็กินนมนอนแล้วนะ
ขอบคุณมากนะครับ โอกาสหน้าเชิญใหม่นะครับ
เดี๋ยวขอลูกนอนแป๊บหนึ่งนะตัวเอง
ตัวเองดูลูกไปก่อนก็ได้ เดี๋ยวเขาดูร้านเอง
ฉันยินดีด้วยนะพวกเธอ มีวันนี้จนได้ ลูกค้าเต็มร้านเลย
ขอบใจนะไมค์
นี่พวกเธอ ฉันขอที่คืนนะ พวกเธอย้ายไปขายที่อื่นซะ
ทำแบบนั้นไม่ได้นะครับ ตอนนี้ลูกค้ากำลังติดราดหน้าฝีมือพวกเรา จะไล่กันแบบนี้ได้ยังไงครับ คุณบีม
โอ๊ยอย่ามั่นที่ลูกค้าเยอะเพราะที่ทำเลของฉันมันดี ไม่ได้เกี่ยวกับราดหน้าของพวกเธอหรอก ไปเดี๋ยวเก็บของพวกเธอออกไปให้หมดเลยนะ
โอ้ยลูกไม่เป็นไรนะ
ทำแบบนั้นไม่ได้หรอกค่ะคุณบีม สัญญาของคุณทำระยะยาวไม่ใช่หรอ ยังไงลูกหมูกับปีเตอร์ก็ยังมีสิทธิ์เช่าร้านนี้ต่อค่ะ
เธอเป็นใครมาพูดเรื่องนี้ มีความรู้มากนักหรอ
คุณลืมไปแล้วเหรอคะว่าฉันเป็นนักกฎหมาย ถ้าคุณไม่อยากเดือดร้อน คุณก็อย่ามารังแกคนที่ไม่มีทางสู้ดีกว่า
เออ รอบนี้ฉันยึดที่ของฉันคืนไม่ได้ รอบหน้าฉันไม่พลาดแน่
แบบนี้เราก็แย่สิตัวเอง
พวกเธอทนไปก่อนนะ ยังไงคุณบีมก็ทำอะไรพวกเธอไม่ได้ พวกเธอตั้งใจเก็บเงินให้ได้มากที่สุด ถึงวันนี้อาจจะยังมีไม่มาก แต่วันหน้าเรามีต้นทุน ไปหาที่อื่นขายก็ยังไม่สาย เพราะเรามีประสบการณ์แล้วก็ฐานลูกค้า เชื่อมั่นในตัวเองเข้าไว้นะ
ตามนั้นแหละนุกทำตามที่ฉันสั่งให้ครบทุกอย่าง เอาให้ร้านมันเจ๊งไปเลย ดื้อด้านกับฉันดีนะ
ทำไมชีวิตเราถึงมีอุปสรรคเยอะขนาดนี้ คิดว่าจะไปได้ดีแล้วเชียว ทำไมต้องมากลั่นแกล้งกันด้วย
ถ้าลูกค้าไม่เข้าต่อไปแบบนี้ พวกเราจะทำยังไงกันดี เหลือเงินก้อนสุดท้ายกันจริงๆแล้วด้วย
ตัวเอง เรากลับไปทำงานประจำเหมือนเดิมเถอะ
แต่ลูกเรายังเล็กนะ เรามาลองกันอีกสักตั้งนะตัวเอง ไปให้สุด อะไรจะเกิด มันก็ต้องเกิด
แต่เขาว่าเราไม่มีหวังแล้วนะ
ไม่จริง ตราบใดที่เรายังมีลมหายใจ เรายังมีหวังเสมอนะ ได้แล้วครับ
ขอบคุณค่ะ
ครั้งนี้ถือว่าพวกเธอประสบความสำเร็จมากๆเลยนะ จากร้านเล็กๆ ตอนนี้ใหญ่ขึ้นเยอะเลย ลูกค้าก็แน่น แถมมีเงินเก็บในบัญชีแบบไม่ลำบากอีก พวกเธอเก่งมากเลยนะ
ขอบใจนะไมค์ ถ้าพวกฉันไม่ได้เธอคอยแนะนำ พวกฉันก็ไปไม่เป็นเหมือนกัน
ไม่ใช่เพราะฉันหรอก เป็นเพราะพวกเธอสองคนสู้มาด้วยกันต่างหาก แล้วเจ้าตัวแสบไปไหน
อ๋อ หลับอยู่กับพี่เลี้ยง
อ๋อ
คุณจะมาหาเรื่องอะไรพวกเราอีกเหรอครับ
ฉันไม่ได้จะมาหาเรื่อง ฉันแค่ จะมาอุดหนุนพวกเธอ ฉันขอโทษสำหรับทุกเรื่องนะ ตอนนี้ฉันได้รับบทเรียนแล้ว
บทเรียนอะไรเหรอคะ
ตอนนี้คุณบีมเขาโดนธนาคารยึดที่ไปหมดแล้ว เพราะเขาเอาเงินไปลงทุนเปิดร้านต่อจากพวกเธอ เขาคิดว่าธุรกิจจะไปรอด แต่มันก็ไม่ได้เป็นแบบที่เขาคิด
ฉันขอโทษจริงๆนะ เวรกรรมมันตามฉันแล้วแหละ แล้วฉันก็ดีใจกับพวกเธอด้วย พวกเธอ สุดยอดจริงๆ
ขอบคุณค่ะคุณบีม
หลังจากนี้ขอให้คุณบีมสู้ๆนะครับ และที่สำคัญอย่าย่อท้อต่ออุปสรรค ชีวิตมีขึ้นมีลง ล้มได้ก็ลุกได้ สู้ให้ถึงที่สุด สักวันจะเป็นวันของเรา
อืม ขอบใจนะ
แค่เธอนะยิ้มแค่นั้นมันก็ทำให้คิดไปไกล ยิ้มแค่นั้นเธอก็ทำฉันใจละลาย ยิ้มแค่นี้ก็เก็บไปฝันตั้งมากตั้งหลายได้โปรดเธอยิ้มอีกทีได้ไหมถ้าหากว่าเธอนั้นมีใจ ถ้าให้แค่มองดูเธอแล้วยิ้มก็คงจะทำไม่ได้หรอกจะปล่อยให้เธอเดินผ่านไปฉันคงจะทำไม่ได้หรอกเพราะเธอน่ารักขนาดนั้น เหมือนเจ้าชายที่ออกมาจากความฝัน อยากเข้าไปทักอยาก